ไปพี่ ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น โดดสวยด้วย เอากินสองคันเลย
ไปยัง
ไปแล้ว
ก็บอกแล้วบอกแล้วพี่ไปแล้วพี่
เอา
สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมายบ่อมานพบางปะอินครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ วันนี้ก็ลงเบ็ด2คันครับ ค่าบริการคันละ100 บาทครับ ปลาออกไม่ต้องชั่ง สำหรับบ่อจะปล่อยปลาทุกวันศุกร์ครับ รอบนี้ก็ปล่อยสวายกับปลานิลครับ500 โล บรรยากาศถือว่าโอเคครับ บรรยากาศร่มรื่น ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาครับ วันนี้ก็มากับน้องเหมือนเดิมครับ น้องลงเบ็ด3คันครับ ตีสวายด้วย เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็มีนาตีสวายครับ ตอนนี้ก็ 7:27 นาทีแล้วครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่1 มีนาครับ 68 เดี๋ยวเรามาตามลุ้นครับว่าวันนี้จะได้ปลานิลไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่า วันนี้จะหาบหรือจะแห้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมเหยื่อกันครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบครับที่จะผสมเหยื่อ สูตรนี้เป็นสูตรลำโบมครับ เป็นสูตรนำลำโบมมาผ่า ตัวนี้เป็นลำโบมครับ ลำโบมอยู่ในนี้ประมาณ1 โลครับ ตัวนี้เป็นขนมปังปั่นขาวครับ ขนมปังปั่นขาวผมใช้อยู่ประมาณ5 ขีดครับ ตัวนี้เป็นหัวอาหารไก่เล็กครับ หัวอาหารไก่เล็กบด หัวอาหารไก่เล็กบดจะมีพวกธัญพืชครับ เป็นพวกผักพวกเม็ดข้าวโพด ตัวนี้เป็นโอเมก้า4ครับ โอเมก้า4 1ถุงครับ โอเมก้า4 ตัวนี้เป็นลำครับเป็นลำละเอียด ลำละเอียดผมใช้อยู่ประมาณโลครึ่งครับ ตัวนี้เป็นแยมโล แยมโลจะเป็นสูตรไหนก็ได้ครับจะเป็นแยมโลหรือจะ ใช้เป็น อะไร คุกกี้หรือ มัตเตอร์เค้กก็ได้ครับ แยมโล1ถุงครับ ก็ผสมทุกอย่างเข้ากันครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้ดีที่สุดครับถ้ามีเครื่องปั่นได้ยิ่งดี พรุ่งนี้ก็ผสมน้ำที่หมายตกได้เลยครับสำหรับสูตรเหยื่อก็มีแค่นี้ครับ มาอีกแต้มแล้วครับ ไม่ตากเลยยก อ้าวล่วงพอดี ใส่แหวนครับ
ไม่เข้ามันตัวมันแตก ไปพี่
โอ้ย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 ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
โดดสวยด้วย เอากินสองคันเลย กินสองคันเลย เอาคันนี้เลย อืม ปลากันเลย ให้หมุนขึ้นมาหน่อย โอ้ สองคันเลยครับ โอ้โห ทีเดียวเลยอ่ะ
เอาผมมาคืนเลย ดูนี่มีปากสีเปล่า
ทีเดียวสองคันเลย
ไม่ต้องสับไง ยิ่งเปิดหนืดไว้นะยังไงก็ฝัง ไปยัง ใช้ยกอย่างเดียวเลย โอ้ยเกี่ยวหลังอ่ะ
ใส่ยกอย่างเดียวเลยครับแต่ละตัว
เราต้องกันแล้วใช่ป่ะ ไหน เอาไปตอนไหนวะ ไม่เห็น ตัวนี้ปล่อยนะครับตัวนี้ปล่อยนะครับปลาฟรี ไปตอนไหนไม่เห็น มาดูกล้องมาดิได้ป่ะ ฮะ ผมติ๊กก็ไปเข้าของพี่เลย
ใส่แหวนครับใส่แหวน
แล้ว ครับผม
โอ้ย ใส่ โอ้โห เอาโดดดีจัง <laughs> ใส่แหวนครับ
เอาไง
ยก ไหนแหวน
ยกตลอดเลยครับไซส์กำลังตึงมือครับไซส์รุ่นนี้
ไปแล้ว เราจะไปของแท้
โอ้เอียงเลยอ่ะ
ถ้ามันกินมานี่กินแล้วเข้าข้าง
ยกอย่างเดียวครับไซส์นี้ ไซส์ตึงมือครับไซส์แว้น
พี่ไปแล้วพี่ ไปแล้ว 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 สายทหาร
โอ้ยยกอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะบ่าย 2แล้วครับ ปลาก็กินเรื่อยๆครับส่วนมากจะเป็นยี่สบ ยี่สบก็ไซส์แว้นครับ ไซส์ไม่ถึงโลครับ เพื่อนนักตกปลาก็ยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆกันครับ ตรงนั้นน้องเขาก็กลับไปแล้วครับนั่งถึงครึ่งวันปลาเงียบๆ ตรงนี้ก็มีมาเพิ่มเจ้าครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับ ค่าคันก็100 บาทปลาออกได้หมดไม่ต้องชั่ง
ไปแล้วพี่ ไปแล้ว
พุ่งไปอีกแล้วครับ
ขาวจ้องอยู่ มาให้มันด้วย มาไง ตอนนี้
กระโห้โอ้สวยงาม แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยกินแล้วนะ
ใส่แว่นครับ
เอา แม่ผมไปทำทุกเมนูตอนเนี้ย
อ๋อ
เอาไป
นี่ตอนนี้ไม่ได้ปล่อยกระชังเลยอ่ะ
ใส่แว่นครับ
บอกแล้วว่าสายเดิน
โอ้ยดีจังเลย
มานี่เลย
ใส่แว่นครับ
พี่ไปแล้วพี่
พุ่งไปอีกแล้วครับ
หมดแล้วทีนี้
เอาอีกแล้วหลุดอีกแล้ว โอ้หลุดอีกแล้วครับ เล่นไปเล่นมาหลุดหลายตัวเลยครับ
ปล่อยแล้ว เนี่ย เริ่มตกเล่น ไปแล้ว ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่ โอ้กินคันพุ่งหลุดไปอีกแล้วครับวันนี้หลุดเยอะครับ
เราก็เล่นกันอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วครับ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันกลับเป็นบางจุดแล้วครับ ตรงนั้นเหมือนปลาไม่เข้าครับเพื่อนนักตกปลาก็ 2-3 ชุดครับกลับกันหมดละ แถบนี้ก็ยังหนาแน่นครับ ตรงนี้ก็หนาแน่นครับเอาแล้วครับ กินแล้วครับ เมื่อกี้คันพุ่งครับกดแล้วครับกดแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาก่อนครับ
อยู่นะ อยู่ เดี๋ยวจะพันไปเรื่อยเลย
เป็นยี่ตบครับไซส์เท่ากันหมดเลยไซส์แว้น ตักเอาหน่อยครับปล่อยไป 6-7 ตัวละ เวลายกขึ้นมันสะบัดหลุดครับ เดี๋ยวคีบครับกำลังจะไปตีเหยื่อ ตัวเมื่อกี้เพิ่งเอาขึ้นครับกำลังจะไปตีเหยื่อเกี่ยวคีบมา เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ทยอยไล่เก็บแล้วครับตอนนี้ก็4 โมงกว่าละ บ่อปิด5 โมงครับ เปิด7 โมงเช้าปิด5 โมงเย็น วันนี้ตามล่าหาปลานิลไม่เจอเลยครับ เจอแต่ยี่สบไซแว้น เพื่อนนักตกปลาก็ยังหนาแน่นครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ว่าต้องไปเลย อยู่เขียนบาง ตกบ่ปลาก็พุ่งเลย
โอ้โหหลุดเลย
ดูดินะ
ตักมันติดกระชังหลุดเลยโอ้ เบ็ดง้างอะดิโอ้ เบ็ดง้างหลุดเลยอ่ะ มาแต้มครับเมื่อกี้หลุดไป ได้เวลากลับแล้วครับเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูผลประกอบการครับวันนี้ก็ สองกระชังครับ เหยื่อตัวเดียวกันครับวันนี้ มาดูว่าสองกระชังจะ ได้เท่าไหร่ โอ้ มีแต่ยี่สบล้วนๆเลยครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนครับ กระชังที่หนึ่งครับ ไซส์เท่ากันหมดเลยครับ ยี่สบล้วนเลยครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูอีกกระชังครับ นี่กระชังที่สองครับ เหยื่อสูตรนี้เป็น สูตรผ่าลำโบมครับ กระชังนี้จะมีปลานิลด้วยครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ
นึกว่ากระชังผ่าเงียบ
ปลานิลได้ 2-3 แต้มครับ ก็ ถือว่าได้ตัวครับกับสูตรลำบม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ